สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับพบกับอาจารย์อาคมแซ่หลีมอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องที่มันเกี่ยวเนื่องกับเรื่องที่แล้วที่เราเรียนกันไปนะครับนั่นก็คือพัฒนาการที่เกิดขึ้นหรือปัจจัยที่ส่งผลใช่ไหมครับเราเรียนไปในครั้งที่แล้วแล้ววันนี้นะครับเราจะมาเรียนกันในเรื่องของรัฐและอาณาจักรโบราณในดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ โอเคครับพร้อมแล้วใช่ไหมครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการอธิบายพัฒนาการของสังคมนะครับสภาพเศรษฐกิจการเมืองของประเทศต่างๆในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ ก่อนอื่นนะครับเราดูภาพภาพนี้ร่วมกันนะครับครูมีภาพมาและแน่นอนครับการที่ครูมีภาพมาครูก็จะมีคำถามมาถามพวกเรานะครับ คำถามแรกนะครับ ภาพที่นักเรียนเห็นคือสิ่งใดครับ เราเห็นอะไรจากภาพนี้บ้างครับ อ่าเห็นน้ำใช่ไหมครับเห็นคนถือขันเล่นน้ำกันแน่นอนเราน่าจะเดาออกนะครับว่าประเพณีที่เรา เห็นอยู่ในภาพนั่นก็คือประเพณีสงกรานต์ทีนี้เราดูต่อนะครับนักเรียนเราเห็นการแต่งกายของคนที่อยู่ในภาพไหมครับแต่งกายเหมือนกันไหมครับ อ่าแต่งกายแตกต่างกันใช่ไหมครับผู้ชายคนแรกนะครับก็จะมีผ้าคาดที่บ่าใช่ไหมครับใส่เสื้อแขนยาวใช่ไหมครับอีกคนนึงมีผ้าโพกหัวใช่ไหมครับผู้หญิงบางคนเนี่ยนุ่งผ้าซิ่นที่มีลายแตกต่างกันออกไปนะครับก็ว่าด้วยเรื่องของความแตกต่างกันแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือประเพณีสงกรานต์นั่นเองครับ จากภาพนะครับเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมของประเทศใดบ้างครับในดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับนักเรียนลองเดาสิครับ มีประเทศ ไทยครับมีประเทศอะไรครับดูจากการแต่งกายลองเดาดูครับมีประเทศเมียนมาใช่ไหมครับแล้วก็มีประเทศลาวนะครับนี่ก็คือวัฒนธรรมร่วมกันที่เกิดขึ้นในพื้นที่ดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ถึงแม้ว่าจะอยู่คนละประเทศใช่ไหมครับแต่ก็มีวัฒนธรรมร่วมกันนั่นคือวัฒนธรรมสงกรานต์นั่นเองครับ สุดท้ายครับ จากภาพที่นักเรียนได้ดูนะครับนักเรียนคิดว่าแต่ละประเทศในดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยมีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่แตกต่างกันหรือเหมือนกันอย่างไรบ้างครับ นักเรียนคิดว่าแตกต่างกันไหมครับ แน่นอนครับ อาจจะไม่ได้แตกต่างกันมากเนาะส่วนใหญ่จะมีลักษณะที่คล้ายคลึงกันนะครับเนื่องจากเราอยู่ในเขตภูมิประเทศเดียวกัน มีลักษณะภูมิอากาศเหมือนกันใช่ไหมครับมีปัจจัยที่เราเคยเรียนกันไปนะครับก็เลยทำให้วัฒนธรรมประเพณีวิถีชีวิตเนี่ยคล้ายคลึงกันอย่างมากนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะย้อนรอยกลับไปดูถึงความเป็นมานะครับที่เกี่ยวเนื่องกับรัฐโบราณในดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับเราจะได้รู้ว่าสิ่งเหล่านี้ที่เป็นฐานรากของวัฒนธรรมที่เหมือนกันเนี่ยมันส่งผลมาถึงยุคปัจจุบันได้อย่างไรครับ คำถามชวนคิดครับนักเรียนนักเรียนเคยได้ยินหรือรู้จักรัฐและอาณาจักรโบราณอะไรบ้างครับในดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับนักเรียน มีอะไรบ้างนะครับ อ่ามี ทวารวดีใช่ไหมเราเคยได้ยินคำว่าทวารวดีใช่ไหมครับมีอาณาจักรอะไรครับ มีอาณาจักรอะไรนะครับ อ่าบางคนบอกมัชปาหิตอ่าโอ้ มีอะไรครับ บางคนบอกไม่เคยได้ยินเลยมัชปาหิตคืออะไรใช่ไหมครับทีนี้มันมีหลายอาณาจักรโบราณมากนะครับมีฟูนันใช่ไหมหลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อนะครับแต่อาจจะยังไม่รู้ว่า อารยธรรมเหล่านั้นหรืออาณาจักรรัฐโบราณเหล่านั้นเนี่ยมีความเป็นไปเป็นมาหรือมีลักษณะสำคัญอย่างไรนะครับทีนี้เรามาดูต่อนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงรัฐและอาณาจักรโบราณในดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กันครับ เริ่มต้นที่ลักษณะของอาณาจักรรัฐโบราณนะครับเราจะแบ่งเป็นสองภาคส่วนนะครับก็คือภาคส่วนแรกเนี่ยจะเป็นพื้นทวีปนะครับก็คือดินแดนคาบสมุทรอินโดจีนนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นอาณาจักรรัฐโบราณในหมู่เกาะนั่นเองนะครับ เริ่มต้นจากที่ตั้งและความเป็นมานะครับบันทึกและตำนานเนี่ยได้กล่าวถึงรัฐต่างๆที่สำคัญในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเรียงลำดับจากทิศทางได้ทั้งหมดสี่ประเภทนะครับโดยมีการเรียงลำดับตามทิศทางนะครับแล้วก็ระยะเวลาเนี่ยไว้ทั้งหมดสี่กลุ่มนะครับโดยกลุ่มแรกนะครับเป็นกลุ่มรัฐทางตะวันตกของเขตภาคพื้นทวีปนะครับ ก็อยู่ทางทิศตะวันตกนะครับของกลุ่มประเทศที่อยู่ในภาคพื้นทวีปต่อไปเป็นกลุ่มตอนกลางของภาคพื้นทวีปนะครับ และต่อไปนะครับกลุ่มที่สามเป็นกลุ่มรัฐด้านตะวันออกของภาคพื้นทวีปนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับเป็นกลุ่มรัฐในเขตหมู่เกาะและช่องแคบมาลากาครับ อันสุดท้ายก็จะเป็นพื้นที่ในบริเวณหมู่เกาะนั่นเองซึ่งแน่นอนครับในแต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะมีรัฐโบราณหรืออาณาจักรโบราณเนี่ยหลายๆอาณาจักรอยู่ร่วมกันนะครับแน่นอนครับเราจะได้เรียนรู้ในแต่ละกลุ่มว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยมีรัฐโบราณอะไรกันบ้างครับเริ่มต้นที่กลุ่มแรกเลยแล้วกันนะครับกลุ่มรัฐทางตะวันตก เขตภาคพื้นทวีปนะครับ เริ่มต้นที่อาณาจักรแรกนะครับอาณาจักรแรกคืออาณาจักรศรีเกษตรครับอาณาจักรศรีเกษตรมีความเป็นมาตั้งแต่ช่วงพุทธศตวรรษที่เก้าถึงสิบห้านะครับ โดยอาณาจักรศรีเกษตรนะครับตั้งอยู่บริเวณเหนือดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำอิราวดีนั่นเองซึ่งปัจจุบันก็คือในประเทศเมียนมาครับศูนย์กลางอยู่ที่แถบเมืองแปรนะครับพบร่องรอยราชธานีขนาดใหญ่แล้วก็โบราณสถานโบราณวัตถุที่ปะปนทั้งศาสนาฮินดูนะครับแล้วก็ศาสนาพุทธนิกายเถรวาทครับ ต่อไปคือรัฐโบราณก็คือรัฐมอญนั่นเองนะครับอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด นะครับ รัฐมอญนะครับตั้งอยู่ในบริเวณพื้นที่ลุ่มน้ำอิราวดีนะครับแล้วก็ลุ่มน้ำสารวินนะครับยาวไปจนถึงอ่าวมอตมะนะครับซึ่งเดิมเนี่ยเป็นรัฐสุธรรมวดีนะครับมีราชธานีอยู่ที่เมืองสะเทิมในพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยมอญก็ถูกพม่ายึดครองนะครับแล้วก็ผนวกดินแดนเข้ากับประเทศพม่าหรือประเทศเมียนมาในปัจจุบันนั่นเองครับ ต่อไปนะครับก็คืออาณาจักรพม่านะครับอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสี่ นะครับโดยมีถิ่นกำเนิดอยู่บริเวณแถบพรมแดนทิเบตนะครับต่อมาเนี่ยได้มีการอพยพลงมาตามแนวลำน้ำอิราวดีนะครับอาณาจักรแรกก็คืออาณาจักรพุกามนะครับราชธานีสุดท้ายนะครับของอาณาจักรพม่าก็คือมันดาเลนั่นเองก่อนที่จะตกเป็นอาณานิคมของประเทศอังกฤษในช่วงพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสี่ ครับ ต่อไปเป็นกลุ่มรัฐทางตอนกลางของภาคพื้นทวีปนะครับเริ่มต้นที่อาณาจักรทวารวดีนะครับอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ด ถึง สิบหก นะครับเอกสารจีนในสมัยราชวงศ์ถังนะครับได้เรียกดินแดนตรงนี้ว่าติโลโปตีนะครับหรือติโลโปตีซึ่งเป็นการระบุตำแหน่งว่าอยู่บริเวณอาณาจักรศรีเกษตรและก็อาณาจักรเจนละนะครับซึ่งเป็นที่ตั้งตรงกลางนะครับมีการพบจารึกภาษามอญแล้วก็เมืองสำคัญนะครับซึ่งศูนย์กลางของบริเวณพื้นที่อาณาจักรทวารวดีเนี่ยก็สันนิษฐานว่าอยู่บริเวณพื้นที่ของจังหวัดนครปฐมและลพบุรีในปัจจุบันนั่นเองนะครับซึ่งความเจริญก้าวหน้าของดินแดนทวารวดีเนี่ยเป็นรัฐที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของการเป็นสังคมเกษตรกรรมแล้วก็นับถือพระพุทธศาสนาครับ ต่อไปคืออาณาจักรฟูนันนะครับอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ แปด ถึง สิบเอ็ด นะครับซึ่งอาณาจักรฟูนันนะครับตั้งอยู่บริเวณระหว่างทะเลสาบเขมรแล้วก็ปากแม่น้ำโขงนะครับศูนย์กลางอยู่ที่วยาทบุระนะครับหรือเขาบาพนมนะครับ มีเมืองออกแอลนะครับหรือเมืองออกแก้วเนี่ยเป็นเมืองท่าสำคัญบนฝั่งอ่าวไทยนะครับนอกจากนี้เนี่ยอาณาจักรฟูนันนะครับมีการนับถือพระศิวะแห่งศาสนาฮินดูแล้วก็มีการนับถือพระพุทธศาสนารวมทั้งการบูชาพญานาคครับ ต่อไปนะครับเป็นอาณาจักรจำปานะครับอาณาจักรจำปาหรืออาณาจักรจามปานะครับอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ แปด ถึง ยี่สิบเอ็ด นะครับตั้งอยู่ทางตะวันออกสุดของคาบสมุทรนะครับคือพื้นที่ส่วนใหญ่ของเวียดนามในปัจจุบันนั่นเองอาณาจักรจำปานะครับสลายลงในช่วงพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครับเนื่องจากพื้นที่ตรงนี้นะครับมีการล่มสลายแล้วก็การแทรกแซงจากอารยธรรมหรืออาณาจักรอื่นๆนะครับโดยอาณาจักรจำปานะครับมีการนับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดูแล้วก็พระพุทธศาสนานิกายมหายานแต่ภายหลังเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงมานับถือศาสนาอิสลามครับ ต่อไปอาณาจักรนามเวียดนะครับหรือคนไทยรู้จักกันในชื่อของเวียดนามนั่นแหละครับอาณาจักรนามเวียดนะครับเริ่มต้นในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบสี่ นะครับตั้งอยู่บริเวณตอนบนริมน้ำแดงในอ่าวตังเกียนะครับโดยชาวเวียดนามเนี่ยเริ่มก่อตั้งรัฐนามเวียดนะครับประมาณพุทธศตวรรษที่สามประชากรเนี่ยมีฐานรากวัฒนธรรมแบบจีนเนื่องจากรับอิทธิพลของวัฒนธรรมจีนนั่นเองนะครับแต่ต่อมานะครับเวียดนามก็ตกเป็นอาณานิคมของประเทศฝรั่งเศสนะครับในช่วงปลายพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสี่ ครับ ต่อไปก็คืออาณาจักรเขมรโบราณนะครับอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ นะครับ อาณาจักรเขมรโบราณหรือเรียกชื่อหนึ่งว่าอาณาจักรกัมพูชานั่นเองนะครับตั้งอยู่ในบริเวณประเทศกัมพูชาในปัจจุบันนะครับมีการก่อตัวหรือก่อร่างวัฒนธรรมหรืออารยธรรมนี้เนี่ยตั้งแต่ในช่วงพุทธศตวรรษที่สิบนะครับแล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองสืบมานะครับอำนาจศูนย์กลางนะครับอยู่ที่อาณาจักรเมืองพระนครหลวงนะครับหรือเมืองเสียมเรียบในปัจจุบันนั่นเองนะครับอาณาจักรกัมพูชาหรือเมืองเขมรโบราณเนี่ยตกเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสในช่วงพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบห้า ครับ ต่อไปนะครับคืออาณาจักรล้านช้างครับอาณาจักรล้านช้างนะครับอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ นะครับมีชื่อเต็มๆว่าอาณาจักรศรีสัตนาคณหุตล้านช้างนะครับตั้งอยู่บริเวณลาบลุ่มแม่น้ำหุบเขาทางซ้ายของฝั่งแม่น้ำโขงนะครับพื้นที่ด้านบนเนี่ยติดต่อกับแคว้น สิบสอง ปันนาในประเทศจีนนะครับด้านตะวันออกเนี่ยติดต่อกับดินแดนแคว้น สิบสอง จุไทยนั่นก็คือประเทศเวียดนามในปัจจุบันส่วนตอนใต้เนี่ยติดกับประเทศกัมพูชาครับศูนย์กลางระยะแรกนะครับอยู่ที่เมืองหลวงพระบางนะครับจนถึงช่วงพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสอง เนี่ยก็ได้ตั้งศูนย์กลางอำนาจใหม่อยู่ที่เมืองเวียงจันทร์ซึ่งเป็นเมืองหลวงปัจจุบันของประเทศลาวนั่นเองครับ คำถามครับจากการที่เราเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องพัฒนาการของรัฐดินแดนต่างๆในดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ อยากจะทราบว่าอารยธรรมอินเดียเนี่ยเข้ามามีบทบาทในการเจริญหรือการพัฒนาของรัฐต่างๆได้อย่างไรครับและก่อให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองอย่างไรบ้างครับ แน่นอนครับการเข้ามาสู่ของอารยธรรมอินเดียหรือวัฒนธรรมของอินเดียเนี่ยแพร่กระจายเข้าในภูมิภาคดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นความเชื่อทางศาสนานะครับวิถีชีวิตวัฒนธรรมรวมทั้งเครื่องมือเครื่องใช้และศิลปกรรมต่างๆที่คนในพื้นที่ดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยรับผ่านศาสนาไม่ว่าจะเป็นศาสนาพุทธนะครับหรือศาสนาพราหมณ์ฮินดูดังที่เห็นตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่เราพบได้ในปัจจุบันแล้วก็รวมทั้งพิธีกรรมต่างๆที่ส่งผลเป็นมรดกจนถึงยุคปัจจุบันครับ ต่อมานะครับเป็นกลุ่มรัฐในเขตหมู่เกาะและช่องแคบมะละกาครับเริ่มต้นที่อาณาจักรแรกนะครับอาณาจักรแรกคืออาณาจักรศรีวิชัยนะครับเริ่มต้นในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบสอง ถึง สิบแปด นะครับศูนย์กลางของรัฐนี้นะครับอยู่ที่เมืองปาเลมบังนะครับทางตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะสุมาตรานะครับเป็นรัฐการค้านะครับที่เกิดจากการรวมตัวของเมืองท่าการค้าที่สำคัญในหลาย ๆ พื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ในช่องแคบมะละกา ช่องแคบซุนดานะครับแล้วก็คาบสมุทรมาลายู ซึ่งมีความเจริญรุ่งเรืองมากๆนะครับในอาณาจักรศรีวิชัยครับ ต่อไปคืออาณาจักรไซเลนนะครับอาณาจักรไซเลนเนี่ยเกิดขึ้นมาในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ นะครับเป็นคู่แข่งทางการค้า แล้วก็คู่แข่งทางการเมืองกับศรีวิชัยมาตลอดเวลานะครับกษัตริย์ราชวงศ์ไซเลนเนี่ยนับถือพระพุทธศาสนานิกายมหายานครับหลักฐานสำคัญที่บ่งบอกว่าอาณาจักรไซเลนมีความเจริญรุ่งเรืองและมีการเผยแผ่วัฒนธรรมและศาสนาพุทธเนี่ยนั่นก็คือบุโรพุทโธครับซึ่งเป็นศาสนสถานที่สำคัญปัจจุบันอยู่ในประเทศอินโดนีเซียครับ ต่อไปนะครับคืออาณาจักรมัทรัมนะครับอาณาจักรมัทรัมเนี่ยอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบห้า ถึง สิบแปด นะครับศูนย์กลางเดิมเนี่ยอยู่ในช่วงชวากลางนะครับแต่ต่อมาก็มีการเรืองอำนาจนะครับแล้วก็ขยายดินแดนไปทางตะวันออกแล้วก็ทางใต้นะครับวัฒนธรรมพื้นเมืองของชาวชวาเนี่ยเป็นการผสมผสานของฮินดูนะครับแล้วก็พุทธศาสนานิกายมหายานแล้วก็ต้นแบบตันตยานแล้วก็ลัทธิโยคีเนี่ยผสมผสานกันส่งผลให้เกิดวัฒนธรรมชวาในช่วงแรกนั่นเองนะครับ ต่อไปคืออาณาจักรเคดิรินะครับอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบหก ถึง สิบแปด นะครับเป็นรัฐที่มีความเจริญต่อมาจากอาณาจักรมัทรัมนะครับมีความมั่งคั่งทางการค้าโดยเฉพาะการค้าเครื่องเทศนะครับชวาในยุคนี้นะครับเป็นศูนย์กลางของวิทยาการโดยเฉพาะด้านวรรณกรรมนะครับเป็นสิ่งสำคัญมากๆที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นในอาณาจักรเคดิริครับ ต่อไปนะครับเป็นอาณาจักรสิงหัสสารีครับเริ่มต้นในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบแปด ถึง สิบเก้า นะครับโดยชวาในสมัยนี้นะครับตั้งตัวเป็นผู้นำทางด้านการค้าเพราะมีความเชี่ยวชาญและพัฒนาการจากชวารุ่นก่อนๆนะครับก็เลยทำให้มีการค้าที่รุ่งเรืองมากแล้วก็มีการต่อต้านอำนาจจากจีนนะครับในสมัยราชวงศ์หยวนนะครับผู้นำเนี่ยนับถือลัทธิและก็ศาสนาที่ผสมผสานกันอย่างมากมายนะครับจึงมีการสร้างศิลปะที่มีอารยธรรมหรือวัฒนธรรมของหลายๆศาสนามารวมกันนะครับแล้วก็นับว่าเป็นวัฒนธรรมที่มีความเป็นชวาที่แท้จริงครับ ต่อไปครับคืออาณาจักรมัชปาหิตครับอาณาจักรมัชปาหิตเริ่มต้นในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด นะครับ โดยการที่ชวาเนี่ยแต่เดิมใช่ไหมครับมีการพัฒนาเริ่มต้นมาเรื่อยๆนะครับจนถึงการย้ายศูนย์กลางนะครับมาที่บริเวณทางฝั่งตะวันออกนะครับผู้ปกครองของรัฐเนี่ยจากเดิมที่เคยนับถือศาสนาพราหมณ์ใช่ไหมครับนับถือศาสนาพุทธนิกายมหายานแล้วก็นับถือศาสนาหลายๆศาสนาผสมกันต่อมาก็มีแนวคิดเปลี่ยนแปลงนะครับไปเป็นการนับถือศาสนาอิสลามนะครับ โดยผู้ปกครองของรัฐนะครับก็นำศาสนาอิสลามเข้ามานะครับแล้วก็ทำให้ประชาชนในรัฐโบราณเหล่านี้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงการนับถือศาสนากลายเป็นมุสลิมนะครับจนกระทั่งภายหลังนะครับพื้นที่ของอาณาจักรมัชปาหิตเนี่ยก็ตกเป็นอาณานิคมของประเทศเนเธอร์แลนด์ในช่วงพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ ครับ ต่อไปนะครับคืออาณาจักรมะละกาครับอาณาจักรมะละกาเกิดขึ้นในช่วงพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด นะครับตั้งอยู่ด้านล่างของคาบสมุทรมาลายูครับตรงคาบกับเกาะสุมาตรานะครับมะละกาเนี่ยถือว่าเป็นศูนย์กลางทางการค้าที่สำคัญมากๆนะครับถือว่าเป็นศูนย์กลางการค้าที่สำคัญที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยด้วยซ้ำนะครับเนื่องจากเป็นฐานนะครับในการค้าแล้วก็เป็นจุดศูนย์รวมการค้าจากหลายๆชาติไม่ว่าจะเป็นจีนนะครับอินเดียเปอร์เซียรวมทั้งยุโรปหลายๆประเทศนะครับก็เข้ามาทำการค้าและเจริญสัมพันธไมตรีในพื้นที่ตรงนี้มีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมแล้วก็เศรษฐกิจอย่างมากมายครับนอกจากนี้นะครับมะละกายังเป็นฐานในการเผยแผ่ศาสนาคริสต์นะครับรวมทั้งศาสนาอิสลามนะครับโดยเฉพาะบริเวณการค้าทางทะเลครับที่รับอิทธิพลมา จากการศึกษารัฐโบราณในเขตภาคพื้นทวีปนะครับแล้วก็เขตหมู่เกาะในดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วเนี่ยคุณครูก็มีคำถามนะครับให้พวกเราช่วยกันตอบนะครับบริเวณเขตหมู่เกาะของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเคยเป็นที่ตั้งของอาณาจักรรัฐโบราณใดบ้างครับ อ่าหลายคนตอบได้เลยใช่ไหมครับเพราะเราเพิ่งเรียนกันไปมีอะไรบ้างนะครับมี อ่ามีมัชปาหิตใช่ไหมครับมีอะไรบ้างครับมะละกาใช่ไหมครับอ๋อมีหลายชื่อมากๆนะครับและแต่ละเขตหรือแต่ละอาณาจักรเนี่ยล้วนมีความสำคัญมากๆนะครับเนื่องจากเป็นการวิวัฒนาการหรือพัฒนาการของความเจริญไม่ว่าจะเป็นศาสนาความเชื่อสถาปัตยกรรมแล้วก็การค้าครับ คำถามต่อมาก็คือเกาะใดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับที่เคยมีอาณาจักรรัฐโบราณตั้งอยู่มากที่สุดครับ คำตอบนี้ไม่ยากเลยนะครับเราจะเห็นว่ามันมีวิวัฒนาการย้ายราชธานีสร้างอาณาจักรนู้นสร้างอาณาจักรนี้มากมายคำตอบก็คือเกาะ ถูกต้องครับเกาะชวาครับเราจะเห็นว่าชวาเนี่ยเป็นศูนย์กลางในการ สร้างอารยธรรมหรือรัฐโบราณในหลายๆรัฐนะครับเกิดขึ้นที่บริเวณหมู่เกาะชวาครับ ต่อไปนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับถือเป็นเรื่องสุดท้ายนะที่จะอธิบายถึงความเชื่อแล้วก็พัฒนาการของรัฐโบราณต่างๆที่ถือว่ามีอิทธิพลมากๆนะครับนั่นก็คืออิทธิพลความเชื่อและลัทธิศาสนาในดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ เริ่มต้นที่ความเชื่อแรกนะครับความเชื่อแรกคือความเชื่อท้องถิ่นครับในพื้นที่ดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยมีความเชื่อดั้งเดิมนะครับผูกพันกับเรื่องธรรมชาตินะครับรวมทั้งความเชื่อเรื่องภูตผีปีศาจและการเคารพบรรพบุรุษครับนี่คือสิ่งพื้นฐานของชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้บูชาทรัพยากรธรรมชาติและปรากฏการณ์ทางธรรมชาติครับที่เกิดขึ้น แล้วก็ต่อมานะครับมีศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ยเผยแผ่เข้ามานะครับจากพราหมณ์ใช่ไหมครับจากคัมภีร์ต่างๆรวมทั้งการแลกเปลี่ยนสินค้าต่างๆนะครับจากพ่อค้าในอินเดียเนี่ยก็เลยนำศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ยเข้ามานะครับศาสนาพราหมณ์ฮินดูเป็นศาสนาแรกที่นำเข้ามาแล้วก็เจริญรุ่งเรืองในพื้นที่ดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับซึ่งต่อมานะครับก็มีศาสนาพุทธเนี่ยเข้ามานะครับโดยการรับความเชื่อมาจากลังการับความเชื่อมาจากอินเดียโดยตรงนะครับซึ่งศาสนาพุทธเนี่ยเป็นศาสนาที่มีความหลากหลายทางด้านนิกายใช่ไหมครับโดยนิกายแรกที่เข้ามาเนี่ยก็คือนิกายแบบมหายานใช่ไหมครับและต่อมาก็พัฒนาการเป็นนิกายเถรวาทซึ่งในปัจจุบันเนี่ยประชาชนในดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยก็ส่วนใหญ่นะครับจะนับถือศาสนาพุทธนิกายเถรวาทครับ ต่อไปศาสนาคริสต์นะครับศาสนาคริสต์ ได้เผยแผ่เข้ามาผ่านการค้าขายการแลกเปลี่ยนการค้านะครับของพ่อค้าชาวตะวันตกได้มีการนำมิชชันนารีนะครับหรือผู้นำศาสนาหรือผู้สอนทางศาสนาต่างๆเนี่ยเข้ามาเผยแผ่โดยเฉพาะศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกแล้วก็ศาสนาคริสต์นิกายโปรเตสแตนต์นะครับนอกจากนี้เนี่ยก็มาผ่านการล่าอาณานิคมใช่ไหมครับการยึดครองดินแดนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ ส่วนสุดท้ายนะครับอิทธิพลของความเชื่อคือศาสนาอิสลามครับศาสนาอิสลามเนี่ยได้นำเข้ามาผ่าน พ่อค้านะครับที่เข้ามาค้าขายนั่นก็คือพ่อค้าชาวอาหรับเปอร์เซียนะครับได้นำอิทธิพลของศาสนาอิสลามเนี่ยแพร่กระจายโดยเฉพาะในพื้นที่บริเวณประเทศหมู่เกาะนะครับไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียอินโดนีเซียบรูไนดารุสลามซึ่งแน่นอนครับอิทธิพลเหล่านี้ก็ยังคงอยู่นะครับ จนถึงปัจจุบันนั่นเองครับ ต่อไปนะครับมีคำถามชวนคิดครับนักเรียนคิดว่าสภาพภูมิศาสตร์ของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยมีอิทธิพลต่อความเชื่อท้องถิ่นและการนับถือศาสนาของผู้คนในภูมิภาคอย่างไรครับ ครูให้เวลาคิดสองนาทีนะครับนักเรียนเดี๋ยวมาช่วยกันตอบนะครับใครคิดได้แล้วตอบมาเลยนะครับครูรอฟังคำตอบของพวกเราอยู่ครับ จับเวลาครับ โอเคครับหมดเวลาครับนักเรียนทีนี้เรามาดูคำตอบดีกว่านะครับว่าสิ่งที่นักเรียนคิดนะครับจะตรงกับคำตอบที่ครูวางไว้หรือเปล่านะครับเนื่องจากคำตอบนี้เราก็พยายามรวบรวมความคิดนะครับแล้วก็คำตอบจากนักเรียนที่มีมานั่นเองนะครับคำตอบของเราก็คือสภาพภูมิศาสตร์เนี่ยมีอิทธิพลต่อความเชื่อนะครับแล้วก็ต่อการนับถือศาสนาของคนในภูมิภาคนี้อย่างมากนะครับเนื่องจากทำให้เกิดการเคารพบูชาธรรมชาติครับเพราะว่าพื้นที่ในดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาติหลากหลายมากใช่ไหมครับทั้งฝนทั้งแดดทั้งพายุใช่ไหมครับก็เลยทำให้ชาวท้องถิ่นเนี่ยเชื่อว่า มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองอยู่นะครับดลบันดาลให้พืชผลทางการเกษตรเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์ครับเช่นนะครับเราจะเห็นตัวอย่างวัฒนธรรมในการบูชาธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นการทำบุญบั้งไฟใช่ไหมครับหรือการบูชาพญาแถนเพื่อขอให้ฝนตกหรือบางพื้นที่ก็จะมีการแห่นางแมวใช่ไหมครับเพื่อเรียกร้องให้ฝนเนี่ยตกลงมานะครับ นี่ก็คือพิธีกรรมแล้วก็ความเชื่อที่มีอิทธิพลต่อภูมิประเทศแล้วก็สภาพภูมิศาสตร์ในดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ ก่อนที่จะจบเรื่องนี้กันไปนะครับคุณครูก็มีสิ่งหนึ่งมาฝากให้กับนักเรียนนะครับนอกจากความรู้ใช่ไหมครับสิ่งหนึ่งที่เราจะได้รับนั่นคือภาระงานและก็ชิ้นงานครับครูจะให้นักเรียนนะครับสรุปพัฒนาการทางด้านต่างๆของประเทศในดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับตามที่เราสนใจนะครับประเทศใดก็ได้นะครับมาหนึ่งประเทศหลังจากนั้นเนี่ยบันทึกความรู้เนี่ยเป็นแผนภาพความคิดตามจินตนาการนะครับแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยเผยแพร่ความรู้สู่โลกออนไลน์ครับทำเป็นผังกราฟิกนะครับหรือทำเป็นแผนภาพความคิดก็ได้นะครับแล้วเราจะมารอดูผลงานของนักเรียนทุกคนครับ ท้ายที่สุดนะครับจากการเรียนรู้เรื่องพัฒนาการของรัฐโบราณต่างๆในดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยก็จะสะท้อนภาพให้เราเห็นว่าดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับตั้งแต่อดีตเนี่ยมีอาณาจักรแล้วก็รัฐโบราณเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็อาณาจักรและรัฐโบราณเหล่านั้นเนี่ยก็มีรูปแบบทางการเมืองความเชื่อเศรษฐกิจแล้วก็สภาพสังคมที่แตกต่างกันนะครับแต่ก็มีบางอย่างที่คล้ายคลึงกันซึ่งเป็นผลที่เกิดขึ้นจากความแตกต่างหลากหลายของวัฒนธรรมความเชื่อต่างๆนะครับที่เข้ามามีผลต่อพัฒนาการด้านต่างๆเราก็จะเห็นว่าความแตกต่างหลากหลายเหล่านี้ครับถือเป็นเสน่ห์และก็เป็น จุดกำเนิดที่สำคัญนะครับที่ทำให้ดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยมีการพัฒนามาจนถึงปัจจุบันนะครับเราจะเห็นความเจริญรุ่งเรืองจากสิ่งปลูกสร้างหลักฐานทางประวัติศาสตร์แล้วก็วิถีชีวิตแนวคิดรวมทั้งอิทธิพลทางความเชื่อทางศาสนาด้วยครับ แน่นอนครับสิ่งเหล่านี้ถือเป็นเสน่ห์และเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในฐานะที่เราเป็นประชาชนหรือพลเมืองนะครับในดินแดนภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เราควรจะหวงแหนนะครับแล้วก็อนุรักษ์สิ่งเหล่านี้ให้อยู่ต่อไปครับ เป็นไงบ้างครับเนื้อหาที่เราเรียนกันในวันนี้น่าสนุกและถูกใจนักเรียนอย่างมากเลยใช่ไหมครับแน่นอนครับเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยคุณครูจะมีเรื่องราวอะไรต่างๆมาให้ความรู้กับพวกเราเนี่ยโปรดติดตามกันอย่างตั้งใจนะครับสำหรับวันนี้นะครับคุณครูขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับสวัสดีนักเรียนทุกคนครับ